นิ้วล็อก โรคนี้มันคืออะไร ปัจจุบันนี้มีการรักษาอะไรกันบ้าง การรักษาวิธีใหม่ๆ มีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องอธิบายก่อนว่าโรคนิ้วล็อกเนี่ยครับคืออาการมีการปวดนิ้วนิ้วติดนะครับ ไม่สามารถจะงอเหยียดได้ตามปกติ มีการเจ็บปวดมาก ซึ่งมันมีความสำคัญ เพราะว่าความเจ็บปวดเนี้ยค่อนข้างจะทวีหนักขึ้นเรื่อยๆ จนรบกวนชีวิตประจำวัน ขณะทำงานก็ต้องหยุดหรือถือของอยู่ อาจจะต้องหลุดจากมือ เพราะไม่สามารถควบคุมนิ้วนั้นได้ รวมถึงการนอนก็อาจจะนอนไม่เป็นปกติอย่างเดิม มีการตื่นระหว่างกลางคืนนะครับ เพราะว่านิ้วติดขึ้นมากลางดึกแล้วก็ปวดมาก อันนี้ก็รบกวนชีวิตประจำวันแน่นอน ที่สำคัญปัจจุบันนี้พบจำนวนคนไข้ที่เป็นนิ้วล็อกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องอายุมาก คนไข้อายุน้อยๆก็เป็นได้นะครับ เพราะว่า ปฏิบัติงานด้วยการใช้มือมากขึ้น ใช้สมาร์ทโฟนมากขึ้น ใช้นิ้วทำงานหนักๆมากขึ้น หรือเล่นกีฬาอะไรหนักๆมากขึ้น นี้ก็มีความสำคัญ มือของเราเนี่ยครับไม่ใช่ว่ามีกระดูกอยู่อย่างเดียวจะเคลื่อนไหวได้นะครับ มันก็จะต้องมีเส้นเอ็นเพื่อจะมาควบคุมนิ้วมือ หมอจะอธิบายให้ฟังว่า สมมุติว่าสีขาวเนี่ยเป็นกระดูกนะครับ สีดำเนี่ยเป็นเส้นเอ็น เส้นเอ็นก็จะต้องวิ่งผ่านกระดูกเพื่อจะดึงให้นิ้วมีการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ตัวเส้นเอ็นเนี่ยมันไม่ได้จะวางอยู่บนกระดูกได้ มันก็จะดิ้นไปดิ้นมา เพราะฉะนั้นมันจะมีปลอกหุ้มเอ็นในการควบคุมให้เส้นเอ็นเนี่ยวิ่งอยู่ในวิถีของมัน นี้คนที่เป็นโรคนิ้วล็อกเนี่ยเมื่อเกิดการใช้งานที่มากเกินไปผิดประเภทใช้นิ้วมากเกินไป ก็จะมีการบาดเจ็บมีการอักเสบ โดยรวมก็คือเอ็นไม่สามารถจะวิ่งผ่านปลอกหุ้มเอ็นได้ตามปกติ เพราะมีการบาดเจ็บ มีการหนาตัวของตัวปลอกหุ้มเอ็นมีการติดหรือเส้นเอ็นนั้นมีขนาดใหญ่ขึ้น มีแผลเป็นเกิดขึ้นทำให้เอ็นเนี่ยติด เมื่อติดก็เคลื่อนไหวควบคุมนิ้วไม่ได้ เมื่อการใช้งานบางจังหวะมีการติดล็อกคนไข้ก็เกิดการเจ็บปวดตามมานะครับ ใครที่มีความเสี่ยงสำหรับจะเป็นโรคนี้มั่ง ก็พบว่าผู้ที่ใช้มือมากๆ ก็คืออาชีพนั่นเอง อาชีพที่ต้องใช้มือมาก ที่ต้องใช้มืออย่างไม่หยุดไม่หย่อน เช่นเกษตรกรนะครับ ตัดแต่งกิ่งไม้ ช่างไม้ ช่างเฟอร์นิเจอร์ ช่างทำผมที่ต้องใช้กรรไกรตลอดเวลานะครับ อาชีพทำครัวต้องใช้มือมาก ปัจจุบันนี้ก็นักคอมพิวเตอร์นะครับ หรือใช้โทรศัพท์มากๆ หรือบางคนที่เล่นกีฬาแล้วก็ใช้มือโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน เอาง่ายๆ อย่างเช่นแม่บ้านเราถ้าเกิดไปจ่ายตลาด แล้วก็ใช้นิ้วมือของเราหิ้วถุงหิ้วของมากๆ โดยที่ไม่มีกระเป๋าในการสะพายไหล่สะพายศอกนะครับ นี่ก็คือการใช้มือที่มากหรือนานเกินไป นานวันก็อาจจะทำให้มีการบาดเจ็บของเส้นเอ็นและปลอกหุ้มเอ็นก็เกิดนิ้วล็อกตามมานะครับ ปัจจัยอื่นเช่นอายุนะครับคนไข้ที่อายุมากๆใช้งานมามากๆมีการบาดเจ็บของเส้นเอ็นหลายครั้งตามมาก็เกิดการเป็นโรคนี้ได้คนไข้ที่เป็นเบาหวานนะครับซึ่งพบบ่อยพบมากขึ้นในประเทศไทยเราคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยเนื่องจากเบาหวานเนี่ยมันเป็นโรคของการอักเสบของเส้นเลือดเพราะฉะนั้นเมื่อมีการบาดเจ็บเส้นเอ็นมีการใช้งานมากเกินไปการหายก็ไม่เป็นไปตามปกติเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานก็มีอุบัติการเกิดโรคนิ้วล็อกได้มากกว่าประชากรโรคทั่วไปนะครับ ส่วนวิธีการรักษาโรคนิ้วล็อกนะครับอันดับแรกก็ควรจะพูดถึงการป้องกันก่อนนั่นคือการใช้งานอย่างทนุถนอมมีการได้พักมือมีการใช้อุปกรณ์ป้องกันเราจะไปออกกำลังกายไปยกดัมเบลยกเหล็กเราก็ควรมีถุงมือป้องกันนิ้วมือของเรานะครับมีการบริหารนิ้วมีการยืดเหยียด ยืดเหยียดก็คือการทำให้เส้นเอ็นกล้ามเนื้อเนี่ยมีความยืดหยุ่นดีทำให้ตัวเส้นเอ็นเนี่ยพอเราถูกยืดออกไปเส้นเอ็นก็จะเล็กลงมันก็จะลื่นไหลผ่านตัวปลอกหุ้มเอ็นได้ง่ายขึ้นถ้าเกิดว่าเป็นขึ้นมาแล้วนะครับระยะแรกๆเนี่ยการบาดเจ็บของตัวปลอกหุ้มเอ็นเนี่ยมันก็จะทำให้การเจ็บคนไข้จะมีระยะแรกก็คือมีอาการเจ็บของฝ่ามือนะครับถ้าคุณรู้ว่าเจ็บตัวเอ็นของปลอกหุ้มเอ็นแสดงว่าคุณใช้มันหนักเกินไปละอันดับแรกก็คือต้องพักการใช้งานมีการยืดเหยียดบริหารมีการประคบความร้อนประคบน้ำอุ่นทำให้การอักเสบลดลงนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ใส่ใจมันนิ้วล็อกจะเป็นต่อเป็นระยะที่2จะเริ่มมีการเคลื่อนไหวที่ติดขัดสะดุดเวลาเราขยับงอนิ้วก็จะมีการก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้ยินเสียงนะครับนั่นแสดงว่าการบาดเจ็บมากขึ้นละตอนนี้ก็อาจจะได้มาพบแพทย์คุณหมอก็จะให้การรักษาให้ยาลดการอักเสบเส้นเอ็นนะครับในบางคนถ้าเป็นมานานหลายครั้งอาจจะได้รับการฉีดยาคุณก็จะดีขึ้นแต่ถ้าคุณยังไม่ใส่ใจแล้วคุณก็ยังกลับไปใช้งานมันอย่างเดิมโดยที่ไม่มีอะไรป้องกันมันจะเข้าสู่ระยะที่3นั่นคือการติดขัดของตัวเส้นเอ็นนะครับมีการขยับใช้งานนิ้วแล้วติดล็อก ไม่สามารถจะยืดเหยียดออกได้หรือว่ากำมือไม่สนิทเพราะว่ามันวิ่งผ่านตัวปลอกหุ้มเอ็นไม่ได้ละตัวเอ็นมันหนาขึ้นละ ระยะนี้เนี่ยก็คือระยะที่3ซึ่งมักจะต้องมาโรงพยาบาลละการรักษามีทั้งฉีดยา มีทั้งการผ่าตัดแต่ถ้าคุณยังไม่ได้ ใส่ใจมันไม่ได้รับการรักษามัน นานวันนานวันต่อไปเข้าสู่ระยะที่4นั่นคือข้อต่อจะเริ่มติดแข็งซึ่งเป็นภาวะที่พยากรณ์โรคไม่สู้ดีนักหลังจากทำการรักษาอะไรไปแล้วการยึดติดของข้อแข็งเนี่ยอาจจะทำให้การกลับมาใช้งานไม่ดีดังเดิม ปัจจุบันนี้มีการพัฒนาอุปกรณ์นะครับ ทำให้การผ่าตัดเนี่ยแผลเล็กลงขนาด 2 มิลลิเมตรถ้าเกิดคำนึงถึงว่าบาดแผลแผลเป็นการผ่าตัดวิธีดั้งเดิมซึ่งแผลค่อนข้างกว้างจะทำให้ลายมือเปลี่ยนวิธีนี้ก็จะทำให้ลายมือชีวิตเราไม่เปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าแผลเราเล็กมาก 2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองเจ็บปวดน้อยลงการหายของแผลใช้เวลาเพียงแค่ 5 วัน ไม่ต้องมีการเย็บแผลใดๆทั้งสิ้นวิธีการรักษาก็คือคุณหมอจะใช้อุปกรณ์นะครับขนาดเล็กๆเนี่ยเข้าไปผ่าตัดตัวปลอกหุ้มเอ็นตรงนี้นะครับโดยที่บาดแผลนั้นเล็กมากเลยแล้วก็อุปกรณ์นี้ปลอดภัยมากเพราะว่าสามารถที่จะป้องกันการบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อข้างเคียงที่สำคัญได้อย่างดีเพราะว่าอุปกรณ์นี้ได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติมาแล้ว คิดค้นโดยอาจารย์ผมเองนะครับซึ่งในรายที่จำเป็นต้องผ่าตัดก็โรงพยาบาลเราก็จะมีการนำเสนอวิธีผ่าตัดนี้มาใช้นะครับ จะฝากไว้ว่าวิธีการรักษาเนี่ยจะสู้การป้องกันไม่ได้ครับการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นดีที่สุดนั่นคือใส่ใจป้องกันบริหารทำให้นิ้วมือของเราเนี่ยใช้งานได้เนิ่นนาน โดยที่ไม่มีพยาธิสภาพนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นแล้วก็มาพบแพทย์เพื่อจะได้รับการแนะนำรับการรักษาที่ถูกต้องโดยแพทย์แผนปัจจุบันและอุปกรณ์วิทยาการที่ทันสมัยในปัจจุบันครับ